สังคมทุกวันดูมืดมน ความสับสน อับจนมีมากมาย
การชุมนุมเพื่อทวงคืนความยุติธรรม หากนับตั้งแต่เริ่มเปิดเวทีเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ถึงมิถุนายนปีนี้ของ 3 ทัพย่อย กองทัพธรรมนำโดยหมอเขียว เจเพชรกล้าจน ตั้ม พิชิตชัยมงคล ตัวแทนกลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย คปท.และอานนท์กิ่งแก้ว ตัวแทนกลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน สปปส.ณ เชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์ถนนพิษณุโลก ข้างทำเนียบรัฐบาล ปัจจุบันก้าวเข้าสู่เดือนที่ 5 กลุ่มตัวแทนเล็กๆที่ออกมาเคลื่อนไหวประมาณ 200 ชีวิต ที่ดำรงชีวิตกินอยู่ร่วมกัน ผ่านร้อนผ่านหนาว ฝ่าอากาศที่ร้อนระอุ เผชิญพายุฝน น้ำท่วมมาร่วมกัน พักบริเวณทางเท้าด้วยพื้นที่จำกัด แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคของการมาสานพลังกับมวลมิตรดี ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆร่วมกันภายใต้วิถีชีวิต สาธารณโภคี มีการช่วยเหลือเกื้อกูล แบ่งปัน มีการสร้างพื้นที่ให้องค์ความรู้เรื่องการทำกสิกรรมไร้สารพิษ สร้างพืชผักบนผืนป่าคอนกรีต มีการสอนองค์ความรู้การดูแลสุขภาพ และจัดตลาดอาริยะ ให้กับคนเมืองที่สัญจรไปมา ได้รับสิ่งดีๆ ตามรอยพ่อครูสมณโพธิรักษ์ที่ได้นำพาวิถีการพึ่งพาตนเอง ฝึกฝนการเป็นคนจนมหัศจรรย์ จนอย่างพออยู่ พอกินเหลือเฟือแจกจ่าย จากการได้พูดคุยกับนายอานนท์กิ่งแก้ว ตัวแทนสปปส.เล่าให้ฟังว่ามีความอบอุ่นกับการอยู่ร่วมกัน มีความเป็นพี่เป็นน้อง เสมือนหนึ่งครอบครัวเดียวกัน
อะไรที่ขาดตกบกพร่องอะไรที่ขาดเหลือ เราก็วิ่งไปหาด้วยกันอย่างลุงเนี่ยทำครัวนะครับทำครัวถ้าเกิดว่าข้าวสารขาด ก็ต้องไปเอาที่กองทัพธรรมนะบางทีกองทัพธรรมเนี่ยผักขาด ก็มาที่ครัวของสปปส.แล้วก็ บางทีก็ทำกับข้าวแล้วก็ส่งให้ทางคปท.พี่น้องคปท.ด้วยนะ
ตอนแรกก็ไม่แน่ใจว่าจะอยู่ร่วมกันได้ไหม เพราะว่าทั้ง3องค์กรนี้มีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างมากเลย แต่ว่าตอนหลังที่ได้มาอยู่ร่วมกันแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ารวมกันได้อย่าง เหมือนเป็นเนื้อเดียวกันเลยอะค่ะ ทั้งที่ความแตกต่างก็ยังมีอยู่ อย่างที่พี่นิติธรล้ำเหลือหรือทนายนกเขาเนี่ยค่ะ เคยพูดว่าสามกลุ่มของเราเนี้ยก็คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ชาติก็คือกลุ่มของคปท.ที่มุ่งเน้นเรื่องชาติ ศาสนาก็คือกองทัพธรรม แล้วก็สปปส.ก็มุ่งเน้นในการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ ค่ะ
การชุมนุมตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาผู้ชุมนุมหลักส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุที่มาปักหลักค้างนานนับเดือนหรือบางส่วนที่มีบ้านพักอยู่ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะเดินทางไปกลับและเข้ามาสมทบในช่วงแดดร่มลมตก จับจองที่นั่งปราศัยหน้าเวทีตั้งแต่เวลา 17:30 น.ถึง 24 น.ในทุกๆวัน ทางกองทัพธรรมจะเปิดเวทีการเรียนรู้สุขภาพตั้งแต่เวลา 8 น.จนถึง 15:30 น.มีลงบุญอาหารแจกกันทั้งวันใครหิวก็แวะกินอาหาร มีการสลับสับเปลี่ยนเมนูอาหารมังสวิรัติในแต่ละวันให้บริการฟรีไม่ขาดระยะพ่อครัวแม่ครัวใช้พืชผักไร้สารพิษที่ปลูกเติบโตในพื้นที่ชุมชนและพืชผักจากเครือข่ายเครือแหจากจังหวัดต่างๆส่งเสบียงกันมาไม่ขาดสายได้รับทั้งเสบียงบุญจากพืชผัก และแรงกำลังพ่อครัวแม่ครัวในการปรุงอาหารแต่ละมื้อจากพี่น้องชาวอโศกหลากหลายบวรและผู้มีน้ำใจทั่วประเทศ
คือจริงๆแล้วการปลูกอยู่ปลูกกินเนี่ย ถ้าโดยลำพังถ้าเราอยู่ในศูนย์ของเราเนี่ยเราก็สามารถที่จะ แบ่งปันได้แต่ตอนนี้เราอยู่ในสถานะที่สะพานจะไป <laughs> แล้วก็เราใช้แค่ฟุตบาท นิดหน่อยในการที่จะปลูกเป็นตัวอย่างแต่เรามีเครือข่ายที่สามารถที่จะแบ่งปันได้การมีเครือข่ายซึ่งทุกแห่งเขาก็จะทำจริงๆแล้วถ้าชุมชนทุกชุมชนทำอย่างที่เราอยู่ อย่างบ้านลาดอย่างเงี้ยค่ะที่เราอยู่เนี่ยเราอยู่เราทำเราเหลือกินอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่ได้กินเยอะเยอะมากมายเหมือนเมื่อก่อนเราก็เหลือกินเราก็สามารถแบ่งปันได้แต่ตอนนี้อันนี้เราเพิ่งเริ่มต้นใช้เวลาแค่ประมาณ3เดือนกว่านิดหน่อย100กว่าวันเองที่เราสามารถที่จะได้ผลผลิตได้พอประมาณแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะเลี้ยงตัวเองได้แต่เรายังมีเครือข่ายที่ส่งมาให้เราอย่าง เพื่อนจิตอาสาบ้านใกล้เคียงเครือข่ายบ้านลาดอะไร สันติอะไรเนี่ยที่จะส่งเข้ามา ก็ ทำให้เราก็ยังเหลือแจกเพราะอาจารย์ก็บอกว่าเป็นระบบสาธารณโภคีเป็นเครือแหเครือใหญ่ที่ทำให้เราได้ อยู่ได้แล้วก็แบ่งปันได้
อีกทั้งยังมีโรงครัวศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน สปปส.และคปท.ที่เปิดครัวปรุงอาหารสดใหม่ให้บริการพี่น้องประชาชนเสิร์ฟเมนูร้อนๆทั้งอาหารคาวและอาหารหวานไม่ได้ขาดโดยมีผู้ชุมนุมและประชาชนบางส่วนในพื้นที่ใกล้เคียงแวะเวียนมาชิมรสชาติอย่างต่อเนื่องในทุกๆวัน ครัวของสามทัพย่อย จะเปิดให้บริการพร้อมกันตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 17:30 น.และอาจจะต่อยาวไปจนถึงเวลา 18 น.โดยเฉพาะวันที่มีผู้เดินทางเข้ามารับฟังการปราศัยจากต่างจังหวัด หรือมีผู้เข้ามาร่วมชุมนุม นักวิชาการหลากหลายคนมาขึ้นเวทีปราศัย รวมถึงวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ยามรักษาความปลอดภัยและเจ้าหน้าที่รัฐที่แวะเวียนกันมาพูดคุย ส่วนพื้นที่บริเวณชุมนุมนั้น มีการกั้นแบ่งชัดเจนระหว่างที่พักของชายและหญิง มีพื้นที่สีเขียวสะอาดตา ล้อมรั้วด้วยต้นไม้ในกระสอบปุ๋ย พร้อมสายยางฉีดพ่นน้ำเพื่อให้ความชุ่มชื้นต่อพืชผักที่ปลูกตลอดแนวยาว นอกจากนี้ยังพบว่าในทุกจุดยังมีเจ้าหน้าที่อาสาสมัคร กองทัพธรรม เข้าไปทำความสะอาดในพื้นที่ชุมนุม ไม่เว้นแต่ลานชุมนุมหน้าพระรูปกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ จุดเริ่มต้นของการชุมนุม เริ่มมาจากการเรียกร้องให้เกิดความยุติธรรมในสังคม มีการไต่ระดับข้อเรียกร้องจากการให้ทักษิณชินวัตรได้รับโทษเช่นเดียวกันกับผู้ต้องขังอื่นๆ มาเป็นการยกระดับตรวจสอบการบริหารราชการของรัฐบาล นายตั้มพิชิตชัยมงคลเล่าถึงยุทธศาสตร์การต่อสู้ของคปท.สปปส.และกองทัพธรรมว่า มีการแบ่งประเด็นการเคลื่อนไหวชัดเจน ขณะนี้ได้มีการยกระดับการตรวจสอบการบริหารราชการของรัฐบาลเป็นเวทีสภาประชาชน กองทัพธรรมจะมีดร.ใจเพชรกล้าจนหรือหมอเขียวเป็นหัวหอกนำการปราศัยคัดค้านประเด็นที่ขัดต่อศีลธรรมเช่นการเปิดคาสิโนถูกกฎหมายที่นอกจากขัดศีลธรรมแล้วยังอาจจะส่งผลกระทบต่อเยาวชนส่วนคปท.จะมีการพูดคุยให้ความรู้เรื่องนโยบายการกู้เงินมาแจกดิจิทัล 10,000 บาทผลประโยชน์ทับซ้อนบ่อน้ำมันเกาะกูดชายแดนไทยกัมพูชาที่นำไปสู่ความกังวลว่าจะสูญเสียดินแดน
เพราะว่าแต่ละคนคิดที่จะมาป้องกันสถาบันนะคะ มาทำสิ่งที่ดีเพื่อประเทศชาติ ประทับใจคนดีทุกคนที่เป็นตัวอย่างให้ตัวเองได้ซึมซับสิ่งที่ดี แล้วก็รู้เทคนิคในการต่อสู้กับคนชั่วนะคะ ขอบคุณ3องค์กรที่พาสิ่งดีๆมารวมกันอยู่ตรงนี้ ให้คนดีๆที่มาที่ยังไม่รู้ว่าทำดีแล้วต้องทำอย่างไรมาซึมซับ
เราไม่ได้ชุมนุมมาไล่รัฐบาลเวทีชุมนุมเป็นการให้ความรู้ทุกเรื่องที่รัฐบาลทำให้เห็นความไม่ชอบมาพากลพี่น้องสามารถมาฟังที่เวทีหรือรับฟังที่บ้านเราจะมีการถ่ายทอดสดให้ผู้ร่วมเข้าชุมนุมได้รับฟังหรือติดตามความเคลื่อนไหวของเราได้ พิมพ์ไพพุทธเล่าว่าการชุมนุมในครั้งนี้เป็นภาพคนดีไหลมารวมตัวกันการให้ความจริงไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการนักข่าวผู้ที่มีความรู้หลากหลายอาชีพมาหลอมรวมกันที่นี่ เหมือนแหล่งองค์ความรู้
มีบางคนนะคะหลายคนที่ถามว่าแล้วจะชนะได้ยังไงนะคะเขาว่าจะชนะได้ยังไงเนี่ยหน้าที่ของเราคือการกระจายความรู้ข้อเท็จจริงสื่อสารไปกับประชาชนให้ได้มากที่สุดถือว่าทุกๆวันที่ได้มีโอกาสสื่อสารความจริงกับสังคมนั่นคือชัยชนะของสปปส.คปท.และกองทัพธรรมค่ะ
เพื่อมาแสดงสิทธิ์ร่วมชุมนุมเพื่อยืนยันอำนาจอธิปไตยของมวลประชาชนโดยไม่มุ่งหมายชนะหรือแพ้นำวิถีชีวิตความเป็นสาธารณโภคีที่พ่อครูสมณโพธิรักษ์ได้ให้แนวทางไว้ใช้ความสงบสันติอหิงสาไม่มีความรุนแรงมาร่วมกันทำความดีทำหน้าที่ที่ดีที่ถูกต้องให้มีประโยชน์และคุณค่ากับการพัฒนาประชาธิปไตยมุ่งเอาความจริงออกมาตีแผ่ เพื่อยกระดับการต่อสู้ขึ้นสู่วิถีอริยชน
ถึงวันแล้วนะคนดี ควรจะพลีจิตกายน้อมนำ เกาะกลุ่มรวม ให้เป็นพลัง เพื่อหยุดยั้งมารร้ายคนเลว